เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในโพสต์ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเรากดมาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมอีกกันนะว่า hmm.com แบบนี้ครับผมเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะ แล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามไปได้แบบนี้แล้วเราก็จะเจอเว็บไซต์นี้เลยผมเลยเด้งเข้ามาเนาะแล้วเว็บไซต์ก็ได้มีได้กดลงชื่องานกับสมัครสมาชิกกันนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วพอเราได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมในสมาชิกเราก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรของเราไปครับผมเราก็มาติ๊กที่ตรงนี้เนาะแล้วกดสมัครไปผมทีนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมแบบนี้เนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะผมไม่ต้องลงชื่อไม่ต้องสมัครสมาชิกเนาะเราก็สามารถได้กดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยนะผม แล้วพอเราเข้ามากันแล้วผมเป็นแบบนี้เนาะแล้วกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยครับผม แล้วพอหลังจากที่เราได้กลับมาผมแล้วเราลงชื่องานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะผมก็ได้มีบทบูและบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้ผมในส่วนตรงนี้เนาะหรือว่าจะมีเรื่องในส่วนตรงด้านนี้กับเราสามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงนี้กันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะหรือใครนะผมที่ไม่มีเงินในส่วนตรงนี้แล้วจะเติมเงินเราก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วได้ส่งการเติมเงินผมที่หน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆนะผมก็เป็นแบบนี้เลยเนาะเพียงกดคลิกเข้ามากันผมที่เติมเงินเนาะแล้วก็มาพิมพ์มาผมแล้วก็มาเติมเงินกันนะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะหรือใครอยากจะเลือกช่องทางการเติมเงินนะผมในส่วนของช่องทางการเติมเงินก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาผมแล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินได้เนาะจะมีทั้งสแกน QR Code ที่เราเลือกกันอยู่แล้วหรือว่าจะ True Money Wallet เนาะคริปโตเคอเรนซีและ Perfect Money เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมในสี่ช่องทางการเติมเงินแบบนี้เนาะสะดวกช่องทางไหนที่เราเติมเงินก็เลือกกันไปได้เลย หรือว่าใครที่เติมเงินไปได้แล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมเรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ แล้วพอเรากดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่หรือบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยแล้วผมเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่เนาะแล้วพอเราได้เลือกกันที่หมวดหมู่กันแล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันแล้วผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราอยากจะทำการอะไรเราก็เลือกไปได้เลยนะผมตามแบบนี้กันไปเนาะ เมื่อกี้เราเป็นการเพิ่มผมยอดแชร์โพสเฟซบุ๊กเนาะก็เลือกกันไปได้เลยแล้วผมอันนี้เป็นคอมเมนต์ผมกดผิดเนาะอยู่นี่เลยผมแชร์เนาะ พอเลือกกันไปได้แล้วคราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อผมแชร์เนาะเราจะราคาอะไรยังไงผมก็เลือกไปเลยผมก็เลือกเป็นอันนี้เลยเนาะ พอเลือกไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้เรากดกลับมาที่โพสเฟซบุ๊กของเราแล้วผมเพิ่มบริการคัดลอกลิงก์ พอได้ลิงก์ของโพสเฟซบุ๊กเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วค่อยไล่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปเลยแล้วผม ขั้นต่ำอยู่ที่200ผมเราก็ใส่ไปเนาะ แล้วพอใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วเรากดส่งไปกันไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วผมสั่งซื้อของเราก็ได้เป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ก็เป็นการสั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆแล้วผมก็เพียงเท่านี้เองเนาะ แล้วเราจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเราก็ได้เป็นออเดอร์นะผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะผมก็ปลอดการซื้อเราได้สามารถที่จะกดเข้าไปดูกันได้ แล้วพอเราได้กดเข้ามาดูกันแล้วที่ประวัติการซื้อนะครับผมประวัติการซื้อเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดของเราให้ดูกันได้แบบนี้ด้วยนะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะเหมือนแบบออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้ผมจากทางเว็บไซต์ก็มีการแจ้งบอกมาด้วยนะผมว่าเราดำเนินการเนาะเราก็รอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนอะไรยังไงเลยเนาะออเดอร์กำลังรอดำเนินการนะผมเป็นแบบนี้เนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้นะผมที่กำลังรออเดอร์กันอยู่เนาะแล้วหากว่ามีใครเกิดสนใจบริการไหนอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์ในระหว่างที่นี้ผมอยากจะดูบริการรายการเสริมเพิ่มเติมเนาะเราสามารถที่จะมากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาบริการทั้งหมดเนาะเรากดเข้ามากันได้เลย แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการทั้งหมดผมในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถได้กดเข้ามาแล้วก็ไปทำการดูอะไรกันต่างๆได้ในส่วนบริการเนาะกดเข้ามากันแล้วจะมีหมวดหมู่บริการให้เราได้ดูกันได้เยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูบริการอะไรบริการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากไปดูบริการอะไรบริการเพิ่มเติมเนาะ หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วในหน้าที่นี้ผมเรากำลังใช้งานกันอยู่หรือว่ารออเดอร์กันอยู่ผมเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะผมออเดอร์ล่าช้าหรือออเดอร์เกิดมีปัญหาอะไรยังไงผมอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเนาะเราสามารถที่จะมากดที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าตั๋วเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามาก็ได้ในส่วนของตั๋วผมที่ตั๋วตรงนี้ก็ได้มีการแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบง่ายๆเลยผมใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงเนาะก็เพียงแค่กดเข้ามาผมในส่วนของตั๋วแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาเนาะพิมพ์ข้อความในตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหาแล้วผมพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเราก็ส่งตั๋วไปเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เกิดปัญหา หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วผมก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยผมไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหาเนาะใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราสามารถได้กดมาที่ตรงนี้กันได้ที่เขามาแนะนำเพื่อนเนาะ ใครที่มีเพื่อนหรือคนรู้จักอะไรยังไงผมเลยอยากจะแนะนำแล้วก็สามารถที่จะกดมาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ได้ผมเพื่อไปแนะนำเนาะให้เขาได้เห็นลิงก์ของเรานะผมแล้วให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์นะผมเพื่อในการสมัครทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมทีนี้ก็เป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานกันได้แบบเว็บในเว็บไซต์ผมกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะสำหรับช่องทางนะผมการแนะนำเพื่อนเนาะ ครับผมหรือว่าในหน้าที่นี้เนาะใครใช้งานกันไปแล้วผมแล้วอยากจะดูยอดนะผมก็เรากดกลับมาดูกันได้ผมก็วันนี้เนาะเมื่อกี้ผมก็สั่งไปแล้วก็ลองกลับไปรีหน้าจอดูผมเป็นไงบ้างแล้วเนาะ ยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้นะผมก็อย่างที่ผมบอกไปผมว่าให้เราลองกันไปก่อนสักครู่ผมว่าจะรอเนาะดูว่าถ้าใครที่รอนานเกินไปจะไปแจ้งปัญหากับแอดมินก็ได้ผมแต่ผมแล้วผมอาจจะไม่เกิดปัญหาก็ได้แต่ผมแต่พาไปดูตอนที่ยอดกำลังขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดแชร์โพสต์เฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบดีแล้วผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วเนาะ ก็ง่ายเป็นเท่านี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามแต่ก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยนะผมกับเว็บไซต์ Smm-kata.com เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านใดที่สนใจเดี๋ยวคุณเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำตามกันได้เลยนะผมง่ายๆแบบนี้เองเนาะใครที่สนใจนะผม แล้วในส่วนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้เพียงนี้เลยแล้วกันนะผมกับการเพิ่มยอดแชร์บน Facebook เนาะถ้าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือพูดยังไงให้เข้าใจยากนะผมหรือว่าทำให้สับสนเราก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในวันนี้เนาะหรือจะพูดกันไปแล้วก็ดูจนถึงตอนนี้แล้วก็เข้าใจกันแล้วผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมจะรับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ